รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์มาฝากท่านผู้ชม รวมถึงเทคนิคในการนำเสนอด้วย จะเป็นอย่างไรเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณสิรินันท์ ฮะลูนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แหมพูดถึงผู้หญิงเนี่ยนะครับพี่นาครับ ใครๆก็ตามต่างก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้กันหรอกเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับ
อืม ค่ะ
และพี่นาเองก็มาทำกิฟฟารีนได้หลายปีมากแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
พี่นาค้นพบว่าหัวใจสำคัญของผู้หญิงก็คือการดูแลเรื่องของผิวนะครับ
ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เลือกครีมที่ไปทา
ค่ะ
การทำความสะอาดก็ต้องดีนะการบำรุงผิวก็ต้องดี
ใช่ค่ะ
วันนี้มีสินค้าในดวงใจอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างแรกเนี่ยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวก่อน
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าออกจากบ้านเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดสำคัญ
ใช่ค่ะ สำคัญมาก
พี่นาเลือกตัวนี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ Deep Cleansing Oil ค่ะ
Deep Cleansing Oil มีคำว่า oil ก็คือมีน้ำมันแต่เป็นน้ำมันที่ใช้ทำความสะอาดผิว
มีน้ำมันด้วยค่ะ ใช่
ตัวนี้เด่นยังไงบ้างครับ Deep Cleansing Oil
Deep Cleansing Oil เนี่ยนะคะต้องเล่าว่า ตอนแรกที่เห็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะเราอ่านว่ามีทั้ง Macadamia Nut Oil Jojoba Oil Olive Oil 3 oil รวมอยู่ด้วยกันแล้วจะทำความสะอาดหน้าได้อย่างไรที่สำคัญก็คือพี่นาเนี่ยเป็นคนผิวค่อนข้างมัน
ครับ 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 ครับ
เอ๊ะหน้ามันแล้วเจอกับน้ำมันจะทำความสะอาดยังไงดีนะคะแต่ว่าเมื่อได้เรียนรู้แล้วได้ทดลองใช้แล้วจึงทราบว่าน้ำมันทั้ง3ชนิดสามารถใช้น้ำเปล่าล้างออกได้อย่างหมดจดนะคะ
ครับ วิธีใช้นี่คือสมมุติเรากลับไปที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วไปยืนอยู่หน้ากระจกทำไงฮะ
ค่ะ ค่ะ เราก็บีบมาใส่ฝ่ามือของเรานะคะพอประมาณเท่าที่เราจะล้างหน้าของเราได้จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ใช้วนไปที่บนบริเวณใบหน้าใช่ค่ะแล้วก็วนไม่ล้างอะไรออกเลยนะคะค่ะวนออกเลยนะคะ
ครับ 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 มาแตะที่หน้าเลย ยังไม่ต้อง ครับครับ คือเอามาทำความสะอาดตอนหน้ายังแห้งๆอ่ยู่นี่แหละ
ใช ใช่ใช่เลยค่ะ
วนวนวนมันก็จะเริ่ม
ค่ะ
มี
มีสีสัน
แป้งออกมาแล้ว
มีสีสันที่เราแต่งไปตอนเช้าเนี่ยออกมาด้วยจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดออก
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราก็จะเห็นว่าสีสันที่เราใช้เป็นในตอนเช้าเนี่ยก็เริ่มหลุดออกมานะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้
ครับ
น้ำเปล่าน้ำสะอาดของเราเนี่ยนะคะใช้นิ้วของเราเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็เรามาวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็จะเห็นว่าเอ๊ะเขาเป็นสีขาวๆคล้ายๆนมแต่จริงๆไม่ได้เป็นนมหรอกนะคะก็คือทำความสะอาดได้ด้วยน้ำเปล่าจากนั้นเนี่ยเราก็ล้างออกให้หมดจด
ครับ รอบ รอบแรกนะฮะทาทั้งที่หน้ายังมีเครื่องสำอาง
ค่ะ ใช่ ใช่เลยค่ะ
วนเสร็จเอาสำลีเช็ดออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งล้างนะฮะรอบที่2เอามือแตะน้ำเปล่ามาวนอีกจะรู้สึกเหมือนมีครีมน้ำนมเกิดขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
และจากนั้นก็ค่อยเอาน้ำเปล่าล้างออกอีกทีนะครับล้างเสร็จแล้วก็จะรู้สึกได้ว่ามัน
ล้างให้สะอาดจ้ะ หมดจดมากๆเลยค่ะ
หมดจดแล้ว นะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่พี่นาใช้เอง
ใช้เองด้วยค่ะ
นะครับ ตัวต่อไปละครับ
ตัวต่อไปเนี่ยนะคะก็จะเป็น Edelweiss นะคะเป็น Facial Foam ใช่ค่ะ
ครับหลอด นี้เป็นโฟม พี่นาเป็นคนผิวมัน
เป็นคนผิวมันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นโฟมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะที่สำคัญก็คือผู้หญิงไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยอยากผิวขาวอยากหน้าขาวมีอะไรล้างแล้วหน้าหนูขาวเลยไหมก็เลยได้แนะนำผลิตภัณฑ์นี้ที่สำคัญก็คือปลอดภัยนะคะสำหรับคนที่มีผิวมันอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้แล้วก็
นะครับ ครับ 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 ครับ
ขจัดความมันบนใบหน้าออกไปได้ด้วยที่สำคัญก็คือพอล้างปั๊บหน้าใสเลยค่ะ
ครับ
นะคะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีมีหลายรายการวันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องใช้ชุดเดียวกันหมูดแต่เอาสินค้าที่พี่นาเขาชอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ กต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้
ขวดนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่า
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลย
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยค่ะ
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยและเป็นสินค้าขายดีด้วยนะฮะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังคงขายดีอยู่นะคะจริงๆแล้วต้องเล่าว่าพี่นาเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิวเยอะมากๆดังนั้นก็
ครับ ครับเขาเรียกว่าเป็นไอตัวครีมล้างหน้า
เป็นน้ำผึ้งรักษาสิว
น้ำผึ้ง ครับเจลล้างหน้าเจลล้างหน้าน้ำผึ้งรักษาสิว
ค่ะ เป็นเจล ค่ะ
ครับ
นะคะพี่นาเป็นคนที่มีสิวเยอะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเห็นวัยรุ่นคนไหนที่เป็นสิวเนี่ยอย่างแรกก็คือสงสารน้อง เมื่อน้องมีสิวเนี่ยนะคะหนึ่งความมั่นอกมั่นใจในการที่จะพบปะผู้คนหรือแม้กระทั่งเข้ากวนเพื่อนเนี่ยก็ลดลงเราก็เลยจะสามารถแนะนำน้องได้ว่าอันนี้เนี่ยนะคะมีไตรโคซานด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่ช่วยขจัดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอักเสบได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะแนะนำน้องๆโดยเฉพาะวัยรุ่นที่เป็นผู้ชาย เนี่ยเวลาที่เขาไปเล่นกีฬา มีผ้าขนหนูผืนเดียวเช็ดหมด
ครับ
ดังนั้นก็เลยสิวก็หายช้าก็เลยจะแนะนำน้องว่าทำความสะอาดที่สำคัญก็คือพกพาไปที่โรงเรียนได้ด้วยสามารถที่จะล้างหน้าได้บ่อยๆอันนี้ก็จะ
ครับ ครับตัวต่อไปครับ
ค่ะตัวต่อไปก็จะเป็น Repairy
นะ ซ้ายมือของผม
ค่ะ
Repairy ซ่อมแซมผิว
ซ่อมแซมผิวเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะหลังจากการที่ใช้เครื่องสำอางที่ไม่โอเคนะคะหรือว่าคนที่เป็นรอยหลุมสิวหรือว่าคนที่เป็นฝ้านะคะต้องการที่จะซ่อมแซมผิวเพื่อ
ครับ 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 ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ
มีสารสกัดจากยีสต์ด้วยนะครับลดการอักเสบของผิวนะครับ
ใช่มีเบต้ากลูแคนใช่ใช่ค่ะ
แต่ละตัวก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ตัวตรงกลางนี่คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วเรียกว่าเป็นครีมที่หลายๆคนบอกว่ามันตอบโจทย์
ใช่ค่ะ ใช่
มันคือ astaxanthin ครีมนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
กระปุกสีแดงๆนี้
ใช่ กระปุกสีแดงนี้ก็โดยส่วนใหญ่แนะนำได้เกือบทุกคนนะคะทีนี้ก็ต้องแนะนำวิธีการใช้อย่างถูกต้องเล็กน้อยบางคนเนี่ยผิวมันมากก็ทาทั่วหน้าก็อาจจะทำให้หน้าเกิดปัญหาว่าผิวมันเยิ้มจนเกินไปนะก็จะแนะนำให้ทาบริเวณที่เป็นริ้วรอย
ครับ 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 ครับ
นะคะก็จะเห็นผลชัดเจนภายในระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์
เทคนิคการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเช่น
ค่ะ
เราต้องวิเคราะห์สภาพผิวเขาเป็นไหมเราจะต้องรู้ไหมว่าผิวของคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับเนื้อครีมเหมาะกับ
ค่ะ
ตัวล้างหน้าแบบเจลแบบโฟมยังไงบ้างฮะ
ค่ะใช่ทีนี้ก่อนที่พี่นาจะได้ออกไปทำงานภาคสนามเนี่ยนะคะ
ครับเตรียมตัวยังไง
พี่นาต้องได้ทราบก่อนว่าคนที่เราจะไปพบเนี่ยเขาอายุประมาณเท่าไหร่เขามีกิจวัตรประจำวันในการทำอะไรบ้างก็คือทำงานอะไรนะคะแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้เขาพร้อมที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไหมหรือว่าเขายังมีปัญหาคาใจอยู่ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนแพงเกินไปไหม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
หรือว่าใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราจะเตรียมไป
ครับ
ที่สำคัญก็คือพอเราเตรียมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีเอกสารอ้างอิงไปให้ได้ด้วย
อืม คำถามที่พบบ่อยเวลาไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้คืออะไรครับ
อย่างแรกก็คือใช้แล้วมันจะแพ้ไหม
อืมกลัวเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าจะแพ้ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ทั่วโลกเนี้ยทุกๆของทุกๆบริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้แต่ในบริษัทของเราเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก
ครับ
แต่ว่าเมื่อมีโอกาสแพ้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะรับผิดชอบโดยการรักษาให้ฟรีแล้วก็เปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ได้ด้วย
อืม ซึ่งการจะแพ้หรือไม่แพ้นี่มาจากปัจจัยหลายอย่างนะฮะอันดับแรกก็คือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผิว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันดับที่2การทาน้ำหนักมือ
ใช
บาง่คนทั้งถูทั้งลากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะผิวมันกระทบกระเทือนหรือระคายเคืองได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราเองเราจะนิยมแนะนำให้เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคน
ถูก ถูกต้องค่ะ
นะครับ การแนะนำเขาบอกว่าให้เริ่มต้นทีละน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งให้เขาใช้ครั้งเดียวเยอะๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยพี่นายก็จะได้ดูผิวของน้องก่อน
ครับ
นะคะหรือว่าผู้มุ่งหวังของเราก่อนเนี่ยว่าเขาอยู่ในวัยไหน
ครับ
นะคะก็คือจะจัดให้เหมาะกับวัยของเขาอย่างที่สองเนี่ยรสนิยมในการใช้สินค้าของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างเช่น
อืม ครับ
เขามีรายได้ไม่มากนะแต่ว่าเขายินดีที่เขาจะจ่ายเพื่อสินค้าที่ดีอันนี้เราก็ต้องจัดให้เขานะคะเราอย่าเหมารวมว่าคนนี้เขามีสตังค์น้อยเราต้องเอาสินค้ากลุ่มนี้ลงไปก็ไม่ใช่นะคะ
ครับ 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 ดูสภาพผิว
ใช่
ดูรสนิยมการใช้สินค้าของเขา
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
อย่าไปมองแค่ว่าถ้าเขาสตังค์น้อยจะแนะนำตัวนี้บางทีเขาอาจจะ
ค่ะ ใช่
ให้ความสำคัญกับเรื่องใบหน้ามากเป็นพิเศษเขาก็เลยยอมลงทุน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องช่วยเขาแก้ปัญหาก่อน
ครับ
อย่างเช่นเป็นสิวรักษาสิวก่อนนะเป็นฝ้ารักษาฝ้าก่อนนะแล้วก็ค่อยมาแต่งให้สวยค่อยมาบำรุงทีหลังแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ เอาละครับในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำตัวเป็นที่ปรึกษาเรื่องผิวพรรณให้กับเขาเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรและเราจะสร้างโอกาสทางการตลาดกับผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนกลุ่มนี้ในรูปแบบไหนได้บ้างช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ